ฟานใส่เสาอ้าย ครับ ฟานใส่เสา โค้งมาอีกปะครับ โค้งลงใส่หลุม โค้งมานี่ โค้งไปบัดนี้ โค้งไปหาตาอีกครับ โค้งไป ดึงไปตึงๆ เลย ดึงไปครับ ดึงไป ดึงไปตึงๆ ตา ให้มันย่างไปอีก ดึงไป จับหางดูครับบัดนี้ เกี่ยวตา เกี่ยวใส่เสาครับ เกี่ยวใส่เสา ตาเกี่ยวใส่เสาก่อนครับ เกี่ยวใส่เสาไว้ เกี่ยวใส่เสาไว้ ดึงบ่อยู่ดิ ระวัง เออ เกี่ยวอีกทบหนึ่ง เกี่ยวคลิป เออ ดึงไว้นั่นแหละ บัดนี้บ่ต้องมัดเด้อ ยามเพิ่นย่างเข้า จับหางดูครับ
จับหาง ดึงปลายหางขึ้น
จับหางครับ
อุ้ย
จับโลด จับโลด
ดึงมา เออ ดึงมาทางพี้
บัดนี้อันซื้อมาตั้งแต่มื้อใด
ซื้อมาเมื่อ <coughs> ได้อาทิตย์นั่นละ
อาทิตย์ บัดนี้เป็นแบบนี้มื้อใดครับ
สามมื้อนี่
สามมื้อนี่
ครับ มันเน่า มันก็เน่าออกมา
แต่ตอนเอามาก็บ่เป็นหยังบ่ งัวก็ดีๆ แบบนี้บ่ ดีเนาะ
มันบ่เห็นมันนั่นแหล้ว
อ๋อ
บ่เห็นมันย่อยแนวนี้
บ่เห็น แต่ว่ามาเห็นสามมื้อนี่เห็นบ่ครับ
สามมื้อนี่ละ
เขาแยกลูกมาบ่หรือแนวใด
เขางัวอยู่นี่ งัวคุยาอยู่นี่
ก็แสดงว่าบ่ได้รู้ว่ามันท้อง บ่ได้แยกลูกแยกหยังมา พอมา พอก็เห็นแบบนี้บ่
เห็นแบบนี้โลด แต่ว่ามันเฮาก็มาย่อยอยู่
เพิ่นว่าท้องมาบ่
แม่นว่าท้องมา
แล้วมาเห็นแบบนี้สามมื้อแล้ว
ครับ
เดี๋ยวตรวจเบิ่งก็ได้
โอ้ มันช่างตัว
เบิ่งเด้อ ดึงดีเด้อ
คนตัวว่างัวท้อง
ดึงดีๆ เด้อ กะงัวท้องน่ะ แต่ตาเป็นนั่นนี่น่ะ มันจึงมีอันถุงน้ำคร่ำนี่น่ะ เอ้ย มันจึงมีรกออกมานี่นะครับ คืองัวท้องนะครับ แต่ว่ามันจะแท้งหรือมันจะหยังก็ มันอาจจะแท้งก็ได้ แต่แท้งนี่มันก็ต้องมีโตลูกงัว ก็บ่เห็นโตลูกงัวบ่
แสดงว่าคันเห็นก็แสดงว่ามันยัง
อัน หมายความว่าคันมีลูกน่ะมันก็คือได้แล้วแหละ มันบ่เหลือดอก คันมีลูกนั่นน่ะ เดี๋ยว โอ้ ตีนคือเก่งแท้เนาะ ดึงดีเด้อตาเด้อ ตาลายทั้งงัวตัวนี้ ปกติมันต้องมี ตีนหนักอยู่เด้นี่งัวตัวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จกเข้าไปก่อน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เออ บ่ต้องย่างไปหนา
มีไม้เนาะ
ต้องมีไม้นำแหละตาเอ้ย
ไม้ทับตั้งใจ
แหม คือบ่มีโตงัวแหละ คือมีแต่รก
มันแท้งออก
เนาะ ฮะ เออ เพิ่นจะออกแล้วแม่นบ่นี่
แท้งอยู่นำเขาเจ้า
บ่
รกมันอาจสิมัน
เออ เออ อาจจะแท้งพุ่นละ
มันโตเลยจ้ะ
มันก็บ่เห็นแล้วครับ มันปกติมันต้องมีโตลูกงัวจะออกมา มันลูกก็บีบโตเลยนี่
แสดงว่ามาแต่นำเขา
มันอาจจะออกแท้งออกมาตั้งแต่พุ้นก็ได้
อาจจะออก
แต่มันนี่มันก็เหลือแต่เนาะ รกมันค้าง
เหลือแต่รกมันค้างแล้วมัน มันอาจจะเน่าออกมา
เดี๋ยวตรวจเบิ่ง
เขาตั๋วขายให้เนาะ เขาตั๋วงัวมา
บ่ตั๋ว
ก็ดีๆ อยู่
โอ้ย ลาว
ว่างัวมา
ลาวต้มลาว
ใกล้ๆ กันนี่บ่นั่น
เนี่ย งัวผู้ย่าง โอ้ย บ้านหยังก็บ้านสี
สิแม่นตั๋ว
บ้านสี
งัว
เคยเห็นอยู่แม่น
คือตางัว เว้าคัก งัวออกลูกนั่นแหละไป จะออกแบบกรณีแบบแท้งหรือแบบคลอดลูก แต่ว่ารกเพิ่นยังค้างนี่ครับนี่ แต่บ่มีโตงัวเด้ออยู่ในท้องล่ะ
บ่มีโตงัว
ครับ เจ้าก็ต้องไปสืบข้อมูลครับ เพราะนี่เพิ่นรกเพิ่นครับ ก็งัวจะออกลูกกันแหละครับ งัวคลอดลูกกันแหละ เพราะว่า
พู้นแหล้วตาสม
ดึงออกให้ผมหน่อยครับ ดึงออกถุงมือให้หน่อย
เอาตัวใหม่พู้นแหล้วบาดนี้
เออ ดึงไป เออ โอเค แล้วไปทิ้งขยะ โอเค เพิ่น รกเพิ่นค้างนี่นะ นี่รกนี่
เออ
น้อง คือหลังคลอดลูกกันแหละ ครับ จะเป็นแบบ เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นคลอดบ่หรือเพิ่นแท้งครับ แต่ลักษณะมันโตสัตว์บ่มีเด้อ โตงัวน้อยบ่มีแล้ว แต่มีแต่รกเพิ่นแหละ โอเค ครับ เออ ตาต้องไปสืบข้อมูล อันนั้นว่า สืบข้อมูลว่างัวซื้อมานี่ เพิ่นคลอดลูกมาบ่ หรือเพิ่นแท้งมาบ่ ตาต้อง เพราะว่าอันที่เห็นนี่เป็นรก สายรก
เป็นรกเน่า
สายรกค้างออกมานี่ครับ มันต้องมีครับ โอเค แต่ตอนนี้ในท้องบ่มี <laughs>